คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดงจากละครเรื่องรักต้องอุ้มละครเรื่องใหม่ของค่ายเมกะเจและเนื่องจากวันนี้เป็นการทำงานวันแรกนักแสดงแต่ละคนจึงดูกระตือรือร้นเป็นอย่างมาก
อ่ะกิฟซี่ แต่งเลยลูก แต่งให้นี่ แต่งให้คนนี้ อืม สวยไหม สวยไหม สวย วันนี้ทำยังไง อย่างนี้ ทำยังไง ทำไง
แอะ
นี่เดี๋ยวจะวาดลูกโป่งกันเดี๋ยว เขียนรูปหัวใจเหรอ
เออ
ต้องทำเสียงเล็กนะคะ ยิปซี
เอ๊ะเอ๊ะคนอื่นจะเป็นยังไงเจ๊ไม่รู้แต่เท่าที่เห็นนางเอกเอาแต่เล่นกับเด็กทั้งวันงานการไม่เห็นจะทงจะทำอะไรกันเลย เอ๊ะ สมละคำแมท ที่ได้เป็นนางเอกเรื่องรักต้องอุ้ม คุณผู้ชมคะเนื่องจากละครเรื่องนี้พี่รณีต้องรับบทเป็นคุณแม่จำเป็นดังนั้นเสื้อผ้าหน้าผมจึงต้องจัดให้เข้ากับ character ตัวละคร
เราเปลี่ยนเรื่องแล้วนะ
เฮ้ย คิดมากเลยโย
ธรรมดาไม่ได้ให้ยูขวาน เดี๋ยว เดี๋ยวสิเดี๋ยวนะ
เฮ้ยโย เฮ้ยโยแมน
ตายตาย แอะ ให้ตกลงเรื่องนี้เล่นเป็นคุณแม่หรือเล่นเป็นเด็กแรปกันแน่คะเนี่ย
Stand back, watch the bomb drop.
All the competition that try to compete.
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เห็นความสวยงามอ่อนหวาน เอะ มาก ของนางเอกไปแล้ว ต่อไปเราจะย้ายมาดูความหล่อเหลาของพระเอกบ้างเกรซในเรื่องนี้รับบทเป็นนักบิน การแต่งตัวของเกรซจึงเต็มยศซะจนทีมงานชมไม่ขาดปาก
เฮ้ยมันรองเท้าเฮียลาบนี่หว่า
ใช่ พสมก
แอะ
อะไรอ่ะ พี่แบงค์บอกใส่ชุดยามแล้วโอเค
เออ
มีโต๊ะไหมอะ มีโต๊ะไหมข้างในโต๊ะว่างไหม
เออเออ ชมว่าเป็นคนขับรถเมล์บ้าง ชมว่าเป็นยามบ้าง บางคนชมหนักถึงขั้นเป็นเด็กเสิร์ฟกันเลยทีเดียว เจละภูมิใจแทนเกรซจังเลยอะค่ะ คุณผู้ชมคะการโคจรกลับมาพบกันของเกรซและแมทในครั้งนี้นับได้เป็นครั้งที่สามแล้วดังนั้นทั้งคู่จึงมีความสนิทสนมรักใคร่กันเป็นอย่างดี
คนเผาเดียวกันหรอลากดินเลย
มา
โอ้โห โพกผ้านี่คือจะอ้วกนะ สีเข้มขนาดนี้มีป่ะ นี่เผ่าเดียวกันกับฉัน จริงจังไปนะ จริงจังไปนะ
แมทเต็มที่ใช่ไหมเรื่องนี้เต็มที่ แมทบอกว่าแมทอยากกระโดดถีบผมด้วยขาคู่ครับ
หมั่นไส้อ่ะ
แมทบีบ แต่แต่เบา
ช้าสุดเลยเนี่ย
ๆใจเย็นดิ
เสร็จแล้วก็ออกไปดีคนอื่นจะถ่าย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงธีรณีใจเย็นดิออกไปเราจะถ่าย
ช้าเลย
เอ๊ะเอ๊ะ สรุปว่าการร่วมงานกันบ่อยมันไม่ได้ช่วยเรื่องความสัมพันธ์เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา ถึงทำไม่เหลือเยื่อใย